อ่ะปะ
พี่แซมค่ะวันนี้มาส่งพี่ชาย
แซม
ใช่ค่ะ
พี่อ๋อเป็นยังไงบ้าง
ก็ส่งพี่ชายออกเดินทางการเดินทางครั้งใหม่ละกันเนาะเออก็ จะต้องบอกว่าภาพจำของหนูอะคือพี่อ๋อมเป็นนักสู้ในหลาย ๆ เรื่องในเรื่องของการทำงานพี่อ๋อมเป็นแบบเป็นพี่ชายที่น่ารักมากเพราะเราอะเจอกันสามเรื่อง
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นพระเอกที่หนูเล่นด้วยเยอะสุดแล้วใช่ค่ะตั้งแต่เล่นละครมาก็จะเจอพี่อ๋อมแบบ
อืม
สามเจนละกันแบ่งตัวเองเป็นสามเจนเจนเด็กเจน
เด็กละ
ตรงกลางแล้วก็เจนเกือบ
กลาง มีสาวหน่อยโตหน่อย
ยังก่อนแก่ ใช่ใช่คือพี่อ๋อมแบบก็ พี่อ๋อมก็อยู่ในช่วงชีวิตหลายๆหลายๆช่วงเหมือนกันนะเนาะแล้วก็พี่อ๋อมทุกครั้งที่เจอคือน่ารักมากค่ะแล้วก็รู้สึกว่าโชคดีที่ได้เจอได้ร่วมงานกับคนดีๆแบบนี้
อืม อืม
แล้วกลับมาเรื่องข่าวตามอาการป่วยบ้างไหม
จริงๆอ่ะหนูอ่ะตามจากทางข่าวอย่างเดียวเลยค่ะเพราะว่าเราก็อยากจะให้สเปซกับทางพี่อ๋อมเนาะใช่แล้วก็ทางครอบครัวด้วยซึ่งหลายๆคนก็คงเหมือนกันแหละพอทราบข่าวตั้งแต่แรกว่าป่วยแล้วเราก็ตกใจเหมือนทุกคนแต่เราก็ เดาว่าทุกคนน่าจะรุมถามรุมอะไรแล้วบางทีอะคือเราเข้าใจเพราะว่าที่ผ่านมาหนูก็มีคุณพ่อที่ป่วยเป็นมะเร็งแล้วขั้นตอนหลายๆอย่างมันก็เยอะอะค่ะในการจะไปหาหมออะไรเราเข้าใจแล้วเราก็เลยให้สเปซตรงนี้เราแต่เราก็ยังติดตามเป็นห่วงอยู่ห่างๆใช่ใช่
อืมส่วนตัวแซมกับพี่อ๋อมสนิทกันแค่ไหนเพราะว่าร่วมงานกันเยอะมาก
ตอนที่ร่วมงานกันถามว่าสนิทเลยไหมก็สนิทเลยนะคะเพราะว่าทุกเรื่องที่ได้ถ่ายอ่ะ เหมือนจะต้องเจอกับพี่อ๋อมแบบแทบจะทุกคิวเลยอะค่ะใช่แล้วก็
อืม
ดีค่ะตอนจำได้ว่าเรื่องแรกบันไดดอกรักตอนนั้นหนูอะยังเด็กมากแล้วก็ คือด้วยความที่เราใหม่ในวงการด้วยนะตอนนั้นแล้วไปเจอกับพระเอกที่แบบ เอาจริงๆเราก็เก่งอะแต่เราโชคดีที่พี่อ๋อมเป็นคนที่
อืม
nice มากแล้วจะบอกว่านอกจากนักแสดงที่ได้ร่วมงานกับพี่อ๋อมอะ เบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรเงี้ยทีมงานอะคือพี่อ๋อมจะน่ารักกับทุกๆคนแล้วทุกคนก็รักพี่อ๋อมมากๆด้วยค่ะ
อืม อืมเรียกว่าเป็นนางเอกคู่ขวัญกันได้เลยเพราะว่า
ก็น่าจะได้อยู่นะแล้วก็จะมีบ้านแบบบ้านคู่ใช่นะตอนนั้นแบบบ้านคู่พี่อ๋อม
วันคู่อืม
ก็ดีค่ะน่ารัก
อืมอืม
ในวันที่ทราบข่าวแต่ไม่รู้สึก
โหวูบใจหายเหมือนกันเนาะเพราะว่าเป็นเรื่องแรกที่ตื่นมาแล้วเปิดโทรศัพท์แล้วเห็นข่าวนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึก เฮ้ยจริงเหรอขนาดเมื่อกี้นั่งสวดอยู่ยังรู้สึกว่าแบบ แล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ มันเราก็ต้องเดินหน้าต่อไปอะไรเงี้ยแล้วก็เชื่อว่าพี่อ๋อมแบบสู้มาเยอะมากเป็น fighter ตัวจริงอะไรเงี้ยก็อย่างที่บอกค่ะก็ถือว่าเป็นการเดินทางครั้งใหม่เส้นทางใหม่ของพี่อ๋อม
อื ได้บอกอะไรพี่ เมื่อกี้
ก็เมื่อกี้ก็บอกว่าดีใจที่แบบครั้งหนึ่งเราเคยได้ใช้ชีวิตอยู่ในกองถ่ายด้วยกันคือมันไม่ใช่ช่วงระยะเวลาสั้นๆสำหรับการถ่ายละคร3เรื่องอะเนาะมันหลายปีอะไรเงี้ยค่ะดีใจที่ ชีวิตเราอะได้รู้จักแล้วก็ได้ทำงานกับแบบ คนที่น่ารักแบบนี้อะไรเงี้ยก็ขอให้แบบ เดินทางโดยสวัสดิภาพไม่ต้องแบบไม่ต้องทรมานเราไม่ต้องสู้อะไรแล้วพี่ปล่อยวางได้เลยแล้วก็ขอให้มีความสุขกับเส้นทางใหม่ของเขา
เห็นว่าเมื่อกี้แซมก็ได้คุยกับคุณแม่กับทางครอบครัว
ใช่ค่ะ
ได้บอกคุณแม่ยังไงบ้าง
คือ จริงๆก็ไม่กล้าพูดอะไรมากอะเนาะแบบบางทีเดี๋ยวก็เราก็แบบพูดผิดพูดถูกอะไรเงี้ยแต่เราอะก็เข้าใจเพราะเราเคยสูญเสียมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เป็นกับอีกหนึ่งกำลังใจละกันขอก็ให้ครอบครัวแบบผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้จริงๆแล้วอะต่อให้มันจะระยะเวลามันจะผ่านไปนานขนาดไหนอะเราจะไม่มีทางลืมความรู้สึกของวันนี้ได้หรอกแต่แค่เราอะจะรับมือและอยู่กับมันได้ดีขึ้นแต่ว่าในทุกๆวันอย่างคุณพ่อหนูพี่อ๋อมอะไรเงี้ยเขาก็จะอยู่ในใจในความทรงจำของเราตลอดไปอยู่แล้ว
โอเค
ค่ะ
มีบันได มีเรื่องอะไร
บันได